ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ เกมน่าเล่นประจำครึ่งปีแรกของปี สองพันสิบเจ็ด อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้อย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ เกมแรก Nier Automata สุดยอดเกมแอคชั่นที่มีรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วสดใหม่ไฉไลเหี้ยๆซึ่งเกมนี้หลังจากได้ปล่อยมาเล่นการทางเพลย์สี่พี่ๆนักวิจารณ์ก็ต่างยกขึ้นหิ้งอ้างอิงว่านี่คือหนึ่งในเกมแอคชั่นที่โคตรไม่ควรพลาดเพราะไม่ว่าจะเป็นความสนุกที่ยัดมาทุกวินาทีตัวละครหญิงที่พร้อมจะจิ๋มโผล่ตลอดเวลาพาฟินทุกครั้งที่เห็นและเนื้อเรื่องของตัวเกมที่สมบูรณ์ที่สุดใครอยากพิสูจน์ก็สิบเจ็ดมีนาคมนี้ครับ เกมที่สอง Monster Hunter เอ็กซ์ เอ็กซ์ เกมแม่เหล็กของทางเครื่อง ทรี ดี เอส ที่ไม่ว่าจะทำมากี่ภาคก็ยากที่จะขายไม่ออกเพราะนี่คือชื่อเกมที่ทำให้ยอดขายเครื่อง ทรี ดี เอส ขายดีเทน้ำเทท่าพาผู้บริหารยิ้มแป้นกันเป็นแถวซึ่งภาคล่าสุดนี้ทางผู้บริหารก็คุยกันไว้ว่าตัวเกมจะมีการอัปเดตให้ฐานข้อมูลมากกว่าเดิมเพิ่มเติมคือเหล่าแย้ม monster ที่จะดุขึ้นโหดขึ้นให้สมกับเป็นภาคปิดตำนานของเครื่องเกมนี้แบบหล่อๆรอกันเลยสิบแปดมีนาคม เกมที่สาม Mass Effect Andromeda แฟรนไชส์เกมที่เล่าถึงเรื่องราวของอวกาศที่ให้อิสระแก่ผู้เล่นสุดๆและวันนี้ภาคที่สี่ก็ได้คลอดออกมาเตรียมพาผู้เล่นไปสัมผัสกับลูกเล่นใหม่ๆที่ทีมงานเขาการันตีมาว่าภาคนี้เรื่องราวจะเกิดหลังภาคสามหลายสิบปีและจะมีรูปแบบการเล่นที่ต้องสำรวจดวงดาวที่เขาบอกว่าเกมนี้จะมีรูปแบบ Open World ดัง จี ที เอ แต่นี่คืออวกาศมันจะมีความกว้างระดับที่ผู้ผลิตกล้าบอกได้เลยว่าใครจะเล่นเกมนี้จบคุณต้องอยู่กับมันไม่ต่ำกว่าร้อยชั่วโมงแน่นอนยี่สิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับ เกมที่สี่ Kingdom Hearts อีกหนึ่งความฮิตของ Square Enix บริษัททำเกมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นที่ขุนเกมนี้ออกมาขายกันอีกครั้งโดยรูปแบบ อาร์ พี จี แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นบวกกับเหล่าตัวละครเอกภายในเกมรอบนี้มีเหล่าตัวละครของดิสนีย์มาร่วมแจมเพิ่มสีสันเข้าไปด้วยแม้จะไม่ได้ภาคสดใหม่แต่มันคือการรีเมคที่เพิ่มความสวยงามตามยุคสมัยที่เหมาะสมและใช้การ featuring กันระหว่างภาค หนึ่งจุดห้า และ สองจุดห้า ใครมีเพลย์สี่ก็คงต้องมีเกมนี้ไว้ครอบครองกันแล้วล่ะครับ เกมที่ห้า Sniper Ghost Warrior สาม เกม เอฟ พี เอส สายซุ่มสายซ่อนที่ตอนนี้ภาคสามก็เตรียมพร้อมออกมาให้เล่นกันแล้วโดยรูปแบบของ Sniper Ghost Warrior คือการวางแผนลอบสังหารศัตรูภายในเกมที่ให้อิสระผู้เล่นที่มีวิธีร้อยแปดจะฆ่าให้สนุกโดยความที่ผู้สร้างกลัวผู้เล่นจะเบื่อกับการซุ่มมากไปภาคนี้จึงได้ใส่ช็อตที่บังคับให้ตัวละครสาดกระสุนได้อารมณ์ Battlefield มาบ้างใครชอบซุ่มไม่ชอบบู๊ก็คงต้องลองดูกันสักหน่อยละครับสี่เมษายนนี้ เกมที่หก Outlast สอง ยี่สิบห้า เมษายน สุดยอดเกมสยองขวัญสั่นประสาทปาดคอตายได้กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นในภาคแรกเมื่อสี่ปีก่อนและตอนนี้ก็ได้กลับมาพร้อมจะพาผู้เล่นไปสัมผัสรูปแบบการเล่นที่สดใหม่น่ากลัวขนลุกอีกครั้งซึ่งเรื่องราวก็ยังคงต่อเนื่องจากภาคแรกที่เราจะต้องตามรอยการฆาตกรรมที่ผิดธรรมชาติยิ่งถ้าคุณปิดไฟใส่หูฟังเล่นจะยิ่งเพิ่มอรรถรสในการเล่นและอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังคุณก็เป็นได้ เกมที่ เจ็ด Mario Kart ภาค แปด ยี่สิบแปด เมษายน ขายได้ทุกแบบจริงๆสำหรับพ่อหนุ่มช่างประปาหมวกแดงหนวดดำจดจำง่าย และปีนี้มาริโอก็กลับมาในรูปแบบเกมรถแข่งที่สนุกสุดมันเล่นง่ายกับเพื่อนก็ได้กับครอบครัวก็ดี และรอบนี้ Nintendo แกก็ขนตัวละครที่เคยทำมาหากินมา all in ในเกมนี้กันแบบครบถ้วน ยิ่งการมาในรอบนี้มาริโอจะได้โลดแล่นในเครื่องเกมใหม่อย่าง Nintendo Switch จะฮิตจะดับก็จับตาดูกันไว้เลยครับ เกมที่ แปด Prey ห้า พฤษภาคม เกมสดใหม่ชื่อไม่คุ้นและทุกคนต่างลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นเช่นไร ซึ่งทางผู้สร้างก็บอกว่าเกมนี้มันเคยมีมาแล้วเมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จจึงนำกลับมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงฉายแสงเข้าไปแต่ใช้ชื่อเดิม ซึ่ง Prey ในเวอร์ชั่น สองพันสิบเจ็ด จะมีความเป็นไซไฟที่มีกราฟิกงดงามระดับหนังฟอร์มยักษ์ที่มาพร้อมระบบ gameplay ที่เข้าใจง่ายเล่นได้อย่างรวดเร็ว ใครรอจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆก็รอกันไปก่อนนะครับพฤษภานุนะ เกมที่ เก้า Injustice สอง หนึ่งในเกมที่รวมเหล่าฮีโร่ของทางค่าย ดี ซี มายีรวมเป็นเกมต่อสู้ที่เน้นความดิบเถื่อนสมจริง และภาคนี้ก็ขนกันมาครบแบบไม่ขาดรูปแบบการเล่นก็เหมือนเดิมคือเกมต่อสู้ทั่วไปที่ต้องต่อยตีแย่งความเป็นหนึ่ง แต่รอบนี้ด้วยความที่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วสิ่งที่จะไม่เหมือนเกมต่อสู้อื่นๆก็คือกราฟิกที่จัดเต็มเหมือนจริงเวอร์ใครชอบเกมต่อสู้และการ์ตูน ดี ซี ไม่มีเหตุผลที่จะไม่เล่นเกมนี้กันเลยนะครับ เกมที่ สิบ Tekken เจ็ด สอง มิถุนายน เกมต่อสู้ที่อยู่ยาวนานผ่านร้อนผ่านหนาวมากว่า ยี่สิบสาม ปี และภาคที่ เจ็ด นี้ก็เตรียมกลับมาพบกับผู้เล่นที่คิดถึงมันอีกครั้ง ด้วยจุดแข็งคือ combo ที่ถูกใจผู้เล่นเหล่าตัวละครที่ออกแบบมาหลากหลายและเป็นเอกลักษณ์จดจำง่ายแถมมีภูมิหลังของแต่ละคนให้ติดตาม ใครชอบเกมต่อสู้เล่นกับเพื่อนที่สามารถเล่นโชว์ก็ได้เล่นเอาสนุกก็ดีรอเกมนี้กันได้เลยครับ รับรองว่าคุ้มค่า
และนี่คือขอบสนาม Top สิบ หากดูแล้วชอบใจชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
Get down, pull me closer if you.